โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map นี้ครับ The Mimic นะครับ ซึ่ง map นี้เป็น map ที่เรียกได้ว่าน่าจะหลอนกันไปตามๆกันเลยนะครับ มันจะเป็น map ที่เกี่ยวกับนี่ครับสื่อเรื่องที่สร้างขึ้นจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ และตำนานที่มีการบิดเบี้ยวนะครับ ในแต่ละเล่มคุณจะพบว่าตัวเองเป็นตัวละครที่แตกต่างกัน ผจญภัยสู่ความลึกลับที่ไม่รู้จักของโลกลึกลับนะครับ คำเตือนเกมนี้มีไฟกระพริบเสียงดัง เสียงดัง โอ้ โอเคครับ เข้าเลยครับ มาแล้วครับทุกคน อ้าว ค้าง โอ้ย โอ้โห ทุกคน ให้ตายเถอะ โอ้ ผมยิ่งกลัวผีอยู่ครับทุกคน เนี่ยครับ The Mimic Play แล้วครับ โอ้โห เสียง โอ้ my god เสียง ให้ตายเถอะ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ shop มีอะไรบ้าง ไม่มีหลายอย่างครับ มี วี ไอ พี มีอะไรคูณสอง เงินคูณสองนะครับ โอ้ มาแล้วภาพโหลดแล้วครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะแหลกเลยครับ คนมาเล่นเยอะอยู่ครับ แมปนี้ประมาณพันกว่าครับ ที่เห็นช่วงพีคสุดๆ น่าจะเป็นหมื่นเลยครับ โอ้กอด งั้นก็เพย์ไปเลยครับ มันอาจจะช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเกมกราฟิกค่อนข้างที่จะแน่นครับ ค้างมากเลยครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมไม่ค่อยจะไหวนะครับ อะไร อันนี้เป็น story ที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ งั้นลองจอยไปดิ โอ้ว้าว ค่อนข้างที่จะแหลกมากเลยครับ อุ้ย นี่ไงผมเข้ามาแล้ว ไปแล้วครับทุกคน โอ้ แบบนี้เราจะเล่นได้กับเพื่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถเล่นได้คนเดียวหรือเปล่า โอ้ย เอาแล้วครับทุกคน ยังไง เทียนไข ตะไบ หรือยังไง เอ้า ตัวเกมเป็นแนวตั้งครับทุกคน อ้าว ค้างไปแล้วครับทุกคน เอาเฮ้ย ค้างจริง นี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ God please no มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟัง อันนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ มัน โอ้ อันนี้เราสำหรับคอมนะครับ โทรศัพท์ของเราก็จะกดเอาเลย โอ้ ภาพปรากฏขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นที่ใดสักที่หนึ่งนะครับ โอ้ แหลกแหลก ภาพกำลังโหลดครับ เหมือนสถานที่นี้นะครับ น่าจะเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับ โอ้ กอด นี่ครับซามูไรญี่ปุ่นหรือเปล่า หรือไม่ใช่วะ ทำไมมีหางอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีหางอ่ะ โอ้ my god ครับทุกคน เหมือนจะเป็น ความเชื่อหรือเปล่า ของญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับผมได้ยินเสียงเดิน โอเคครับเริ่มมาแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรแน่ไปที่สำนักงานสำนักงานอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมต้องตามป้ายไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อนี่ไง เคล็ดลับ คลิกปุ่มที่ด้านบนซ้ายของหน้าจอเพื่อสลับการตั้งค่า อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ตกใจมากเลยครับ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยดวงจันทร์ดูแปลกๆในคืนนี้ ฉันควรจะมาถึงค่อนข้างเร็วกว่านี้ อะไรกันครับเนี่ย เหตุการณ์มันไปไวมาก โอ้เสียงเอ้ย นั่นคืออะไร ฉันก็ไม่รู้สินะ อ้อ อะไรนะครับเนี่ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกคน ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มันบอกว่าไปที่สำนักงาน สำนักงานคือที่ไหน ฮัลโหล มีใครได้ยินฉันไหม เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน สวัสดีเพื่อน นายรู้จักเปล่าที่นี่ที่ไหน อะไรเนี่ย อันนี้คือถือเทียนนะครับทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อยู่ใน ฉันอยู่ใน เโอ้ย ตกใจ ไม่ได้คำหยาบเลยครับทุกคน เดี๋ยวถือเทียนก่อน อ้าว ถือไม่ได้ อ๋อนี่ไง ตามมาเพื่อน ตามมาดีเพื่อน มันมีปุ่มวิ่งนะครับ อ๋อ มันมี stamina อยู่ครับทุกคน กับย่อนะครับ อันนี้เป็นประตูหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงเพื่อนเปิดแล้ว เอ๋ แปลกๆนะห้องนี้ ถ้าเกิดมีเสียง ผมควรทำไงเนี่ย แต่อย่าให้มีเลยครับ อ๋อ อันนี้ตู้หรือเปล่า เสียงอะไรครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดได้ปะเนี่ย อะไรครับทุกคน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอหน่อยดิ ไปไวไป เราเหมือนจะ เอ้า เพื่อนอีกคนนึงล่ะ อันนี้คืออะไรครับทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพื่อนก็ยังรอเรา โอ้ ค่อนข้างแหลกเลยครับ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อุ้ยมีหัวกะโหลกครับทุกคน โอ้ ตอนนี้ คนกลัวผีนี่ จะตายอยู่แล้วนะ เราลองแยกเดี่ยวดีไหม เราเราลองแยกดีไหม เอางั้นไปเลยแล้วกัน มีบันไดขึ้นครับ เพื่อนตามมาเพื่อน เอ้า เพื่อนไปเปิดประตู เข้าไปก่อนนะครับ เผื่อพบเบาะเบาะแสอะไร อันนี้มีผ้าครับ นี่น่าจะเป็นที่ออนเซ็นหรือเปล่า อันนี้มี อะไรเนี่ย มีเจลหรือเปล่า นี่เป็นที่เตรียมตัวสำหรับออนเซ็นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงบันไดแล้วกัน โอเคครับ ไม่น่ามีอะไรมั้งครับ โอ้ เปิดดิ เปิดดิเพื่อน เปิดให้หน่อย <gasps> ไม่นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะครับ โอ้ย เปิดประตู เปิดได้ไหมเนี่ย มันเปิดได้ไหม เอาเปิดไม่ได้เหรอ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย ไอสัตว์เอ้ย ตกใจ โอ้ ตกใจจริงครับทุกคน ขออภัยในคำหยาบครับ ในหมู่บ้านเล็กๆ มีสองพี่น้องกำพร้าอาศัยอยู่ พี่สาวน้องสาวคนสองคนนั้นอาศัยอยู่ในความยากจนและอดอาหารตลอดเวลา วันหนึ่งมิโอ คนที่อายุอายุน้อยเข้ามาถึงบ้านเขา ลินผู้สูงอายุเริ่มสงสัยในตัวเธอ ทำไมมิโอถึงมีความสุขงั้นเหรอ วันหนึ่งผ่านไป รันก็มาพบกับความคิดครั้งสุดท้ายว่า ความอิจฉาครอบงำ และเพื่อสนองความหิวโหย ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ลินตระหนักว่ามิโอแอบเงินไว้สำหรับพวกเขาทั้งคู่ เธอถูกหลอกลวงด้วยความรู้สึกผิดอย่างมาก ซึ่งนำไปสู่ปรากฏการณ์ ปรากฏตัวที่สองน้องลึกลับ มันเป็นปากของมิวโอเคครับทุกคนเหมือนว่าสองพี่น้องนี้จะทะเลาะกันเรื่องเงินนะครับ เหมือนมิโอจะเป็นคนที่รู้สึกแย่มากแล้วครับ เปิดลิ้นชักครับ ไม่มีอะไร อุ้ยแม่งเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเสียงอะไรครับทุกคน แม่งกลัวจริงเฮ้ย อย่าอย่าอุ้ยแม่งโดนแล้วครับ โดนแล้วเพื่อน เพื่อน เอาแล้วหนีไงอะเฮ้ย เอามันโดนแล้วน่ะ เอาปิดประตูดิเฮ้ย ปิดไงอะปิดไม่ได้เหรอ ออกไปนี่โดนแน่เลยครับ อย่านะ ออกไปนี่โดนแน่แล้วครับ เพื่อนเราโดนแล้ว เดี๋ยวอยู่ห้องนี้นานก็ไม่ได้ครับ ต้องไปหาเบาะแสใหม่ ไม่ไหวละ มาดิวะ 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 แล้วกลัวซะที่ไหนล่ะ เสียงนี้แล้วครับทุกคน โอ้ ห้องเดิมนี่ ห้องเดิมแต่มันมีทาง เสียงอะไรครับทุกคน ชิบหายแล้ว อุ้ยเหี้ย โอ้ ตกใจเพื่อน หัวโล้นๆนี่ อ๋อ นี่ก็เป็นเบาะแสใหม่ครับทุกคนเพื่อนเปิด เอ้า เบาะแสเก่านี่ ไม่มีอะไรครับ มันห้องอะไรวะ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ฮะ เสียงอะไรวะ นกอะไรมาอยู่แถวนี้ เราก่อนเราเข้ามาเราก็ไม่เห็นนะ อันนี้น่าจะเป็นคราบเลือดนะครับ นี่เป็นที่นอนนะครับ โห แล้ว แล้วไปเหยียบที่นอนเขา เดี๋ยวเขาก็ โอ้ยเหี้ย เพื่อนมึงไปจับหนู
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้
จับมาทำไม โอ้แล้วมันยังเป็นๆอยู่เนี่ย จับมาทำไมเนี่ย โอ้ โอ้ยเหี้ย เพื่อนกูโดนแดกบ้านเพื่อนกูโดนแดก อ้าวเฮ้ย กูโดนแดกเพื่อน โอ้ เพื่อนเร็ว โอ้ โดนแดกเนี่ย โอ้ย อะไรนะครับเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้อะไรสำหรับเกมนี้นะครับ ผมเพิ่งมาเล่นเลย เล่นสดๆเลย ไปเลยเด้อ แล้วเหมือนวนอยู่ที่เดิมอะครับทุกคน เหมือนจริงๆนะ เหมือนวนอยู่ที่เดิมเลย อ้าว แล้วเพื่อน ช่วยด้วย ช่วยได้ปะเนี่ย มันเสียงนี้คุ้นๆนะครับทุกคน เราจะคานไหมครับ ไม่เอาดีกว่า เราสุดไง ห้องนี้ก็ห้องเดิมนะครับ ทำไมมันไม่มีห้องใหม่ เฮ้ย นั่นไงเพื่อนโลนเรา เอ้ย โอ้ยโลน โอ้ โอ้ไอ้โลน มึงทำอะไรเนี่ย ทำไมมึงไม่ช่วยกู เฮ้ย ยืนทำไมวะ โอ้เพื่อนโลน ไม่น่าละ โอ้ ว่ายุเสียงอะไร เพื่อนโลนเนาะ โอ้ เรายังไม่ได้เบาะแสอะไรเลย เรามีแต่ ได้อันแรกอ่ะ โอ้ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับทุกคน แม่งโดนผีหลอกละ มาดิวะ มาดิวะ อ่ะ แดกมึงก็แดก แดกในนี้เลยไอ้เหี้ย มา มาแดกกูในนี้นี่ เออ แม่ โอ้ ตกใจหมดแล้ว อันนี้ ออกไปนี่โดนไหม ผมว่าโดน ยังไงก็โดน ค่อยๆคลานไปครับทุกคน ช้าแต่ชัวร์ โอ้ยเหี้ยว้าว อีผีชั่ว เฮ้ย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ เกินไป บางทีอะ ใจเย็นดิ ให้ให้ตั้งตัวกันบ้างดิ โอ้แม่ เอาซะตั้งตัวไม่ได้ เฮ้ย อย่าให้กูได้ดาบนะ กูฟันมึงคอขาดเลย ห้องเดิม ที่เดิม เสียงอะไร อุ้ยเหี้ย โอ้ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ไม่ไหวแล้วตอนนี้จะตายจริงๆ ร้องจนคอแหงหมดแล้ว โอเคครับ ถ้าถ้าให้ผมเล่นเกมนี้ต่อไป กดไลค์ถึงห้าไลค์นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นต่อไปเลย ตอนนี้ผมขวัญอ่อนมาก ดูดิ เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะหลบอีผีนี่ยังไง นอกจากการวิ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ Goodbye ไม่ไหวแล้ว